สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลนนท์ครับอยู่ในช่องของชาวเปรู Channel นะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันที่อยากนำเสนอมากๆครับคันนี้คือ Toyota Vigo 2.5 E Prerunner นะครับผมเป็นรถปี 2012 นะครับป้ายแดงต้องบอกเลยว่าเปิดตัวเกือบล้านอยู่แล้วนะครับวันนี้ขายเพียง 479,000 บาทนะครับแถมแม็กแถมยางฟรีนะครับผมโฉมหน้าแชมป์จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับดีไซน์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับกระจังหน้าโครเมียมให้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับผมนี่ไฟเรียวๆแบบนี้เลยนะครับโฉมแชมป์นะครับหล่อมากนะครับผม Main Change โฉมแชมป์เรียบร้อยปี 2012 กระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยวปลายกระจกติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม body ค่อนข้างสวยงามครับสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับต้องบอกว่าเป็นสีเดิมนะครับ original เลยนะครับผม body ตัวก็สวยเลยนะครับผมแม็กนะครับมาพร้อมกับยางลายซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเราทำการเปลี่ยนให้เมื่อวานนี้นะครับอันนี้คือแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะไม่เคยขี่แบบเกิน10กิโลแน่นอนนะครับเพราะร้านแม็กยางอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับ ตัวยกสูงนะครับ4ประตูนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องมีดาวน์ประมาณ 200,000 แล้วผ่อนหมื่นกว่าบาทนะครับผมวันนี้เซลนนท์ให้ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมที่สำคัญออกรถ0 บาทด้วยนะครับมาดูด้านหลังหน่อยแล้วกันในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีไฟเบรกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมแล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าเป็นโฉมแชมป์น่ะไฟหลังเนี่ยสวยนะครับเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีบันไดหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามันสวยสะอาดน่าใช้หรือเปล่าเข้ามาถึงแล้วก็เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยโอ้โหสะใจเซลนนท์เลยนะครับคนตัวอ้วนนะได้แอร์เย็นๆนี่มันชื่นใจนะครับผม พวงมาลัยก็สวยนะครับมีโทนตัดตรงนี้เป็นสีเบจด้วยนะครับผมสวยงามมากครับผมคอนโซลหน้านี่สวยเลยถือว่าไม่ถือว่าช้ำนะแบบนี้ถือว่าสวยงามมากครับ แล้วดูส่วนของด้านบนมีกล่องเก็บแว่นตรงนี้ด้วยนะครับให้มานะถ้าเป็นตัวเก่าน่ะไม่ได้นะสวยงามครับผมเดี๋ยวไปดูเบาะด้านหลังดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้างมานั่งด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรนะครับแล้วก็เบาะนี่คือใหม่มากเลยนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะไม่มีขาดเลยอะรอยคือแบบเนียนอะแทบจะไม่มีการใช้งานเลยแล้วก็ดูใหม่สะอาดมากๆนะครับดูยืดแข้งยืดขานี่คือสบายเลยนะครับสบายมากนะครับความสูงก็ให้มาพอสมควรครับผม รถภายในมันสวยขนาดนี้รถมันจมน้ำย้อมแมวมาหรือเปล่าโดนชนมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันครับผมเมื่อกี้ลืมพูดไปเลยนะครับผมว่ารถคันนี้มันเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกสี่ข้างนะครับก็เป็นไฟฟ้าเนาะเป็น central lock ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญปรับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โหให้มาเต็มจริงๆครับสำหรับระบบไฟฟ้าอ่ะมาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยแล้วกันนะครับ ดึงเม็ดอาร์คลงมาโหเม็ดเรียงรายสวยงามครับผมนี่คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแท้ๆนะครับ สวยงามนะครับผมอันนี้ทำขึ้นเองไม่ได้นะทำได้ก็ไม่เนียนนะครับอันนี้สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับยืนอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับวีโก้ต้องบอกเลยว่าเสียงเครื่องมันเพราะนะครับผมถ้าเกิดใครเล่นรถเนี่ยฟังเสียงเครื่องเลยผมให้วีโก้อันดับหนึ่งเสียงมันจะแบบ เสียงเพราะนะครับแล้วเครื่องคันนี้แน่นมากนะครับผมเครื่องไม่มีเยิ้มเลยเครื่องนี่เสียงนิ่งกริ๊กนะครับผมแล้วก็สภาพเครื่องนี่แห้งเลยครับสวยนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีแฉะแน่นอนครับผมการันตีครับเครื่องดีแน่นอนชอบกันไหมครับกับ Vigo Prerunner 2.5 คันนี้นะครับผมขายเพียง 479,000 บาทราคาไม่แรงนะครับราคาน่ารักป้ายแดงเกือบล้านดาวน์สูงผ่อนหมื่นกว่าไม่ต้องดาวเลยครับออกกับเซลล์นนท์นะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกค่าดำเนินการครับรับประกันรถชนหนักน้ำท่วมตัดต่อไฟไหม้ไม่มีแน่นอน 100% ครับผมเซลล์นนท์การันตีครับเลขไมล์คันนี้ 160,000 กิโลเมตรนะครับเฉลี่ยวิ่งต่อปีน้อยมากๆนะครับใครสนใจรถคันนี้โทรหานนท์ได้ที่เบอร์ 0837505532 ครับจัดให้จบๆเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากได้รถดีๆสักหนึ่งคันนะครับผมทักเข้ามาที่เพจร้านเลยนะครับผมรถมือ2ระยองปลวกแดงครับมีรถให้เลือกมากกว่า200คันครับสำหรับวันนี้เซนนท์ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ